ใครจะเทรดทองคำนะครับ หรือว่าจะเริ่มเล่นการเทรดทองนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ คู่มือเริ่มต้นนะครับ เทรดทองคำฉบับมือใหม่นะครับ ใครยังไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้นะครับ มาเริ่มต้นศึกษากันก่อนนะครับ บทเนี้ยจะสอนเรื่องการสร้างแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ก็คือนะครับ จุดเข้าซื้อจุดขายนั่นแหละครับ ซึ่งเรามีสถิตินะครับ ดูสถิติต่างๆ อ้างอิงว่าเส้นมันควรจะประมาณนี้นะครับ จุดตรงนี้ควรจะเข้าซื้อ จุดตรงนี้ควรจะขายอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เราเล่นแบบไม่ลืมหูลืมตานั่นเองนะครับ มันก็จะมีแบบ เอ่อ เหมือนกับ อืม เขาเรียกว่าอะไร เป็นสแตทอะ เออ เอาไว้ให้เราดูนะครับ นี่อย่างนี้ครับ แนวต้านเห็นไหมครับ ตรงนี้แนวต้านนะครับ อันนี้แนวรับอ่ะ ซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้นะครับ ทำกำไรประมาณนี้นะครับ เออ ถ้าเราเล่นเป็นนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงที่น้อยลงเพื่อนๆ ใช้คำว่าน้อยลงนะครับ นี่ก็จะมีเรื่องความสำคัญของแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับ นี่ การจุดเข้าซื้อที่ดีนะครับ ควบคุมความเสี่ยงได้ง่ายนะครับ จับจังหวะก่อนที่ราคาจะวิ่งแรงเห็นไหมครับ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ บอกแนวโน้มราคาอะไรก็ว่าไปนะครับ พิกัดผมใส่ไว้ให้แล้วในตะกร้านะครับ แนะนำนะครับ เสียเงินเพียงแค่หลักร้อย เพื่อที่เราจะได้ความรู้นะครับ แล้วไปกอบโกยคืนหลักหมื่นหลักแสนนะครับ